ไม่ออก เออ โอกาสมาปลาหมึกอะ นี่ไงรู้เรื่องเจ็ดพัน สวีดัสสวัสดีคุณผู้ชมที่น่า รักกันทุกคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม ตลาดนะครับผมตลาดหน่อยเกมเกมเล่นเกมตลาดซะหน่อย มามา การตลาดกระจายก็จะเป็นอย่างนี้คร่าวๆนะ เริ่มลุยกันเลยดีกว่า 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 เริ่มลุยกันเลยดีกว่าเริ่มลุยกันเลยดีกว่า บึ้มบ้าฟาเบ้ บึ้มบ้าซามเบ้ เป้ง เป้ง เป้งเอาว่ะไหลยาวเป้งเฮ้ย โอ้ไหลยาวแต่แบบไม่รางวัลหนักสักหน่อยเลย มาหน้ามาเป้ง ผักกาดเปล่าเอ้ยไม่ใช่ไอ้กวางตุ้งกวางตุ้งเปล่าวะ <laughs> ผักอะไรวะ มาแล้วเป้งเดี๋ยวว่ายเข้าสองตัวงี้ชมพู่ไปอือหือ อุ้ยดอกมีแววดอกอือหือสี่พันสาม สี่พันสามอะ เห็นยังอะ เห็นยังอะ สงสัยต้องเข้าสูตร สงสัยต้องเข้าสูตรแล้วมั้ง นะฮะโอ้โห ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบนะครับผมโอ้โห มีตังค์กินข้าวแล้วเว้ย มาแล้วครับผมหนึ่งช็อตมะม่วงปะมะม่วงปะแมงมะม่วงอ่ะอยากได้มะม่วงมากเลย เออ mango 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 มาจัด เอาสิ มาสวยจัดแต่ต้องมากับสูตรดีกว่าเฮ้ยมันต้องมากับสูตรแล้วแหละนะครับผมดูทรงมันต้องมากับสูตรแล้วแหละนะฮะ กดไปก่อนครับผมสามที หนึ่ง เอ้ยเฮ้ย มาว่ะเหมือนจะเหมือนจะมาแล้วว่ะ เหมือนจะมาแล้วว่ะ เหมือนจะไล่ยาวเลยว่ะปลาหมึกมา ปลาหมึกมาหน่อยจ่ายแพงสุด ปลาหมึก ปลาหมึกดอก ปลาหมึก ปลาหมึกหน่อย โอ้โหปลาหมึกไม่ออก เออโอกาสมาปลาหมึกอะ นี่ไงรู้เรื่องเจ็ดพัน เจ็ดพันรู้เรื่องรู้เรื่อง เอาสักหน่อยเว้ยเอาสักหน่อย เอาสักหน่อย บือบาซาเบ้กันไป บือบาซาเบ้กันไป เออบือบาซาเบ้กันไป อือหือ อือหือ เอาจัดเอาจัด เอาจัด เอาจัดหลายจัด อือหือ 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 ก็สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมแล้วเอาไปเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ see you goodbye ครับผม